เนาะใช่ปะล่ะ ปกติจะกูไม่กูไม่ได้อยู่ในห้องน้ำใช่ไหมต่อ
มึงไปทำอะไรในห้องน้
เนาะ
ไม่เธอเสียเปล่า
เฮ้ยเตยจะมึงไปช่วยเพนกวินก่อนอันดับแรกไม่ถ้า
นี่ไงไปด้วยไปด้วยกัน
ถ้าถ้ามีปัญหาพวกมันทักตั้งแต่แรกแล้วไม่เอาไม่ไปไม่ไม่
ไป
ำเออ
ไม่
มึง
นี่นี่นี่กอดได้แล้ว
เอาใจช่วยกวินก่อน เลิฟชุดพี่เตย อ่ะพี่เตยมีความคิดสร้างสรรค์สูง
พี่โยนให้แล้ว
อยากเห็นพี่เตยโยนพี่นามิอะไรโยนอะไรกูยังอยู่นี่อยู่ดีมีสุข
ขามึงติดแง่งไง ไม่งั้นมึงก็ไปแล้ว
กูอยู่ดีมีสุขทำไมอ่ะ ไม่อ่ะ
เอ้ย
อย่างนี้ไม่เรียกมีสุขไว้อ่ะ เตยช่วยด้วย
สู้ๆนะ
ยังไงพวกมึงก็ต้องลงมาอยู่แล้วไปเถอะวิชอไป
ไม่ โอ๊ย
เร็ว ไป ไปหาพ่อหนุ่มใส่หมวกดีกว่า เดี๋ยว เอ้ามึงเขากลับมาแล้วว่ามึงดูดิ
มึงจะจับกูทำไมอ่ะ ไป
เออเออ
ดูดิพ่อหนุ่มใส่หมวกกลับมาแล้ว เขาไปรอตรงนั้นนานมากนานเกินไปแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เผื่อมองไม่เห็นเตยเตยบริการบริการ
เอ้ย ภาร ภารกิจใหม่
ในเมืองมัน
พก
ไม่ต้องไม่ต้อง
พกตะเกียง อะไม่เอาหรอก
อีต่อมันไม่ใช่ตรงนั้น
อีต่อตรงนั้นมันไม่ใช่ โอ้ย ทันไหมขอบคุณค่ะขอบคุณสิบดาวค่ะ
มึง มึงต้องหยิบอันนี้ไปด้วยเนี่ย
ทำไมกูต้องหยิบมึงเป็นไรมาสั่งกู
มันมืดมืด <laughs> กูเป็นใครวะเออ
โยนลงบ่อ
กูไม่เป็นใครหรอก
ใช่โดดไม่ขึ้นวะ
โยนบ่อลงค่ะ
ยมบอลลง
เออทำเพื่อนไม่ได้ นี่
เตย กลัว
มันคือสะพาน
เฮ้ยพวกมึงจะไปขึ้นลิฟต์โดยที่ทิ้งกูไว้อย่างงี้ไม่ได้อะเอาจริง
มือมือกูไม่ว่างนะถือตะเกียงอยู่
โอเคมากพี่ชอ เฮียนะเอาจริง ไม่ต้องมาก็ได้อย่างเงี้ย
ดึงไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ไงกูมาแล้ว
แล้วกลายเป็นกูอยู่ข้างล่าง
โอเค เดี๋ยวเอาตะเกียงไปกับลิฟต์
มันมันโดดง่ายมันโดดง่าย
เอาตะเกียงไปกับลิฟต์แล้วพวกเราก็อยู่เนี่ยนะ
ติดบั๊กครับ
อ้าว
อ้าว เฮ้ยแอดมิน พิมพ์ปักหมุดให้หน่อยดิ
ไม่ว่างอะแอดมินก็เล่นอยู่กับมึงอยู่เนี่ย
<laughs> พิมพ์ปักหมุดให้กูหน่อยเด้
และแอด
เดี๋ยวพี่
แอดมินมาช้าสุดด้วยนะ
เออ เดี๋ยวพี่ไปหาวิธีแก้ปัญหาให้ก่อนนะ พี่ไม่รู้ว่ามันจะยังไงอะไรยังไงเฮ้ยแล้วตะเกียงไปไหน มันต้องตั้งค่าว่าให้แจ้งเตือนเหรอ หรือยังไง
รอทุกคนก่อนนะจ๊ะรออีกรอบนึง
นั่งรอละ
เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยท่ามันได้ว่ะเตย
นั่งรออยู่ละ เอก ยังไงก็ได้อย่าโยนกูลงกูขี้เกียจขึ้นละ
ตรงนู้น save แล้ว save แล้ว
กดลิฟต์ลงมาหน่อยจ้า ยังไงอะคือกูต้อง ไปรับเขาเหรอเอ้า
อ้าววิชอเธอมาทีหลังแต่เธอได้ขึ้นมาก่อนเหรอ
ก็เขาไม่มา
Okay.
อ๋อ
นู่นอ่ะ
แล้วทุกคนก็กดเข้าไป เนี่ยตรงเนี้ย
ไอต่อ กูเห็นนะ
ฮะ
เนี่ยมันก็จะขึ้นมา
อะไรอ่ะ
โอ้ย Action
สุดยอดมากเพื่อน แอมเฮีย เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว